สวัสดีครับผม chap honda นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูบูธรถยนต์ Honda นะครับ ว่ามีรุ่นไหนมาจัดโชว์แสดงกันบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
You. And I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
มาเริ่มที่คันแรกเลยดีกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Honda City เลยนะครับ ก็คือ City Hybrid ใหม่นะครับ มีชื่อรุ่นว่า ehev ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบนะครับ แรงบิดสูงมากสำหรับคันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรเลย แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดของ Honda แล้วณวินาทีนี้นะครับ และที่สำคัญนอกเหนือจากเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพแบบนี้แล้ว ยังมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ด้วยนะครับ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda นะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่นำระบบ Honda Sensing เนี่ยเข้ามาอยู่ในรถระดับของ City นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูการตกแต่งดีไซน์กันบ้างดีกว่า ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับ โลโก้ตัว S ทั้งหน้าและหลังจะเป็นขอบสีน้ำเงินเพื่อบ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับ ส่วนของระบบไฟก็จะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้านล่าง ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบหก นิ้วลาย ห้า ก้านคู่ สีทูโทนแบบนี้นะครับ ก็เป็นลายเดียวกับตัว อาร์ เอส เดิม ที่กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาแบบนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็ออปชันที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น City Hybrid ก็คือ Honda Lane Watch นะครับ เป็นดีไซน์แบบใหม่ด้วย อ่า ก็จะเป็นการแสดงภาพมุมอับสายตาด้านซ้ายมือเนี่ยเข้าไปแสดงที่หน้าจอภายในรถนะครับ เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์แนบสีดำด้านหลังด้วยเช่นกัน อ่า ตัวท็อปของ City เนี่ยเขาก็จะมีการเอาสีดำเงาแบบนี้เข้ามาผสมกับตัวรถนะครับ เพื่อให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้น อ่า ด้านหลังนะครับ ขวามือเนาะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ อาร์ เอส แล้วก็ที่เพิ่มมาเป็นสัญลักษณ์ ehev ด้วยนะครับ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถือว่ามีความคุ้มค่าสมราคามากนะครับ ได้ทั้งเครื่องยนต์ที่มีอัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยมาครบเลยนะครับ เรียกได้ว่า Honda มีออปชันอะไรเนี่ยใส่มาใน City ตัวนี้หมดเลยนะครับผม อ่ะมาดูภายในกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีการตกแต่งด้ายเย็บสีแดงเข้าไปผสมเพื่อให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันเลย สามารถควบคุมตัวระบบ Honda Sensing ที่พวงมาลัยได้นะครับ จอก็จะเป็นทัชสกรีนมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ สามารถเชื่อม Apple CarPlay ได้ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเพดานด้านบนจะเป็นสีดำนะ เพื่อให้ดูสปอร์ต แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังชนิดพิเศษด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยรุ่นนี้มีออปชันที่เพิ่มเข้ามาก็คือปุ่มเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้เบรกโฮล สำหรับเบาะนั่งแถวหลังนะครับ ก็จะมีระบบปรับอากาศให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง power outlet อีก สอง ช่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น City Gate รุ่นเดียวเลยนะครับ ที่มีแอร์หลังให้อ่า สำหรับห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ยังคงกว้างเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาเอาตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไปไว้ใต้ห้องสัมภาระด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มาแย่งพื้นที่ในการขนของด้านหลังนะครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about.
อ่ะต่อมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ตอนนี้กระแสมาแรงมากๆนะครับ มีลูกค้าให้ความสนใจเยอะมาก นั่นก็คือ City Hatchback นั่นเอง สำหรับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะเหมือนกับตัว สี่ ประตูเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี Turbo นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อัตราการประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ การตกแต่งดีไซน์เนาะสำหรับรุ่น อาร์ เอส ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นกระจังหน้าดำมีโลโก้ อาร์ เอส ไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง อ่า คันนี้ก็จะเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ สีแดง Ignite นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กระจกข้างก็เป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ล้อแม็กเป็นขนาด สิบหก นิ้ว อ่า ลายคล้ายๆกับรุ่น อาร์ เอส เดิม แต่ว่ามีลมดำเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น อ่า คันนี้นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวท็อป สำหรับตัว hatchback ก็จะมี สาม รุ่นย่อยนะครับ มีรุ่น S Plus เอส วี แล้วก็ อาร์ เอส เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นประตูเปิดแบบนี้นะครับ ดีไซน์แบบ hatchback ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระประมาณนี้เนาะแบบยังไม่พับเบาะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราพับเบาะไปเนี่ยก็ตัวเบาะมันจะเรียบไปเลยเนาะพนักพิงนะครับ เวลาเราจะพับเนี่ยก็ใช้ดึงสลักตัวนี้นะครับ แล้วก็โยกไปด้านหน้าได้เลย เวลาพับไปเนี่ยมันจะเรียบกับพื้นสัมภาระด้านหลังเลยนะครับ ก็ทำให้มีพื้นที่ในการจุของเนี่ยมากถึง แปดร้อยยี่สิบ ลิตรเลยนะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังนะกันชนท้ายนี่ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัว hatchback มีสีใหม่มา สอง สีนะครับ ก็คือสีเทา Meteoroid กับสีเทา Sonic นะครับ แล้วก็สีที่ยกเลิกไปก็คือสีเงินกับสีเทา Modern Steel ภายในจะเป็นสีดำแล้วก็มีการตกแต่งด้ายเย็บสีแดงเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นเนาะที่สำคัญเนี่ยสำหรับตัว hatchback รุ่น อาร์ เอส นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังพิเศษลายใหม่นะครับ จะมีเป็นแถบแดงด้านข้างแบบนี้นะครับ ตัวจอก็เป็นทัชสกรีน มีกล้องมองหลังนะครับ เครื่องเสียงรองรับบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend.
อ่ะตัว hatchback ไปแล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัว สี่ ประตูเดิมกันบ้างนะครับ ก็เป็นรุ่น อาร์ เอส เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถูกกว่าตัว hatchback หมื่น นะ คันนี้เป็นสีแดง Ignite เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเพิ่มราคารถ อ่าสำหรับตัวนี้ก็เครื่องยนต์เดียวกับตัว hatchback เมื่อสักครู่เนาะ หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบนะครับ การตกแต่งด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนกันเนาะในรุ่น อาร์ เอส ของ City เนี่ยกระจังหน้าเป็นสีดำมีลายรังผึ้งนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง แต่ว่าตัวซีดานสี่ประตูเนี่ยอัตราการประหยัดน้ำมันจะดีกว่าตัว hatchback นิดหนึ่งนะครับ จะประหยัดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ด้วย body ที่อาจจะมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่า กระจกข้างก็สีดำเงาแบบนี้พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ดีไซน์ด้านในคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่สีของเบาะหนังนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัว hatchback ตัวแถบด้านข้างเขาจะเป็นสีแดงไปเลยแต่ตัวสี่ประตูก็จะเป็นสีแล้วก็ลายแบบนี้ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ มีระบบ Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift ให้อ่ะอันนี้เป็นลายของตัวสี่ประตูนะครับ ก็จะเป็น ทูโทน สีโครเมียมกับสีดำเงานะครับ ด้านหลังก็มีเสาอากาศครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์แนบสีดำ สำหรับการดีไซน์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละท่านนะครับ บางคนอาจจะชอบเป็นตัวซีดานสี่ประตูเนาะมีความโฉบเฉี่ยวของดีไซน์รถมากกว่า แต่บางคนก็ชอบเป็นตระกูล hatchback ห้าประตูนะอาจจะชอบในเรื่องของความอเนกประสงค์ก็ได้พับเบาะขนของได้เยอะนะครับประมาณนั้น อันนี้พวงมาลัยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัว Cruise Control เนาะแล้วก็ด้านซ้ายไว้ปรับเมนูต่างๆ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget.
ต่อมาเป็น Civic Hatchback นะครับ คันนี้ก็เป็นสีใหม่เลยสีแดงอีกในนะครับ ปกติแดงเดิมมันจะเป็นแดงแรลลี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเฉดสีเดียวกับ City แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า การตกแต่งดีไซน์นะครับ ด้านหน้าก็คล้ายๆกับตัว Civic Turbo อาร์ เอส นะครับ เป็นกระจังหน้าดำมีโลโก้ อาร์ เอส ระบบไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ในตัว แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง สำหรับ Civic Hatchback ก็เพิ่ง Minor Change มาไม่นานนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่ สำหรับล้อแม็กก็ขนาด สิบเจ็ด นิ้วลาย ห้า แฉกแบบนี้ มีรมดำนิดนึงนะครับ ตัว Hatchback Minor Change เนี่ยจะมีการใส่เหมือนสเกิร์ตเข้าไปให้ด้วยนะครับ รอบคันเลยเป็นสีดำเงาแบบนี้ เพื่อให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น มี Honda Lane Watch ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ มีการตกแต่งด้ายเย็บสีแดง ตัวจอก็รองรับบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ระบบ Navigator ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยมีระบบ Honda Sensing ให้ด้วยนะครับ สำหรับ Civic Hatchback ตัวนี้ สำหรับ Civic Hatchback เนี่ยเขาก็จะมีรุ่นเดียวเลยนะครับ ไม่ได้มีแยกเป็นหลายเกรดรุ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูจุดเด่นนิดหนึ่งของ Civic Hatchback นะครับ จะเป็นตัว กันชนหลังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นท่อคู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ส่วนห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ย แบบไม่พับเบาะจริงๆก็ถือว่า มีพื้นที่ในการเก็บของได้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราพับเบาะลงไปเนี่ยก็จะเรียบกับพื้นห้องสัมภาระด้านหลังเลยนะครับ ทำให้ขนของได้เยอะมากสำหรับ Civic Hatchback นะครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
I spend all night trying to feel.
Move ได้ดั่งใจกับเครื่องยนต์
ครับคันต่อมาก็จะเป็น Accord Turbo นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่
หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรวี เทค Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้า
หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
มอบสมรรถนะที่เหนือกว่าประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม
อัตราเร่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แรงม้านะครับ ราคา
Move ทุกสิ่งได้แบบ Unlimit กับเบาะปรับแบบ
ปกติที่ไม่รวมค่าสีเนี่ยก็หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้สีดำคิดตั้มหมูก็เพิ่มอีก
Ultra Seat สี่โหมดเพิ่มพื้นที่อเนกประสงค์ได้อย่างจัดเต็ม ถ้ามีดนตรีในชีวิตจังหวะแบบไหน
แปดพันบาท อ่า ระบบไฟก็เป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ อ่า แต่สำหรับตัวเทอร์โบเนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับจะเริ่มมีตั้งแต่ตัว
Make Relation กับเพื่อนได้ยาวๆ กับทริปเล่น surfboard ที่สตรีทได้แบบลงตัว
ไฮบริดขึ้นไป ล้อแม็กของรุ่นนี้ก็จะเป็นขนาดสิบเจ็ด
ไม่มีข้อจำกัดพื้นที่ความชิล
นิ้วนะครับเป็นลายห้าแฉกคู่
ฟินได้ทุกที่ทุกเวลา เติมเต็มทุกอารมณ์ศิลปิน
แบบนี้นะครับ
ให้คุณอินได้ตามใจ สตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน Honda Connect แค่ปลายมือสัมผัส
กระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับรุ่นนี้ อ่า ถ้ารถสีดำกับรถสีเทาเนี่ยจะได้ข้างในเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนอยากได้ภายในสีดำก็เลือกเป็นรถสีขาวกับรถสีเงิน
Move เข้ามาในห้องโดยสารวิกับเพื่อนก็ยัง happy ได้ทั้งความ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night.
อ่ะมาดูตัวท็อปของ Accord บ้างนะครับ เป็นรุ่น Hybrid Tech ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี อัตราเร่ง สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ การตกแต่งไฟหน้าก็จะมีออกฟ้าๆนิดนึง แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่าง มีซันรูฟด้านบน แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ล้อแม็กเป็นขนาด สิบแปด นิ้วลาย ห้า แฉกบริเวณแก้มด้านข้างตรงนี้ก็จะมีโลโก้ไฮบริดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งคืออยู่ที่ ตัวฝากระโปรงหลังนะครับ รถสีขาวภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ มีระบบ Honda Sensing ให้ด้วยนะครับสำหรับ Accord Hybrid แล้วก็ตัวเครื่องเสียงสามารถเชื่อม Navigator กับ Apple CarPlay ได้ มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ สามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายได้เลยห้องสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ายังกว้างอยู่นะครับสำหรับไฮบริดเพราะว่าเขามีการย้ายตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไปไว้ใต้เบาะนั่งแถวหลังนะครับ ก็จะได้พื้นที่ในการเก็บของที่เต็มที่แบบนี้เลยสำหรับตัว Accord Hybrid Tech นะครับก็จะมีกล้องรอบคันด้วย แล้วก็ระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันสำหรับ Accord Hybrid ก็จะมีระบบ Memory Seat ด้วยนะครับ สามารถจดจำการปรับเบาะได้ สอง ตำแหน่ง แล้วก็เบาะข้างๆฝั่งคนขับเนี่ยจะมีปุ่มด้านข้างเบาะให้สามารถปรับเลื่อนได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวพนักเท้าแขน แล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลังด้วยนะครับ กระจกด้านหลังสองฝั่งก็จะมีม่านบังแดดตรงนี้นะครับ สามารถดึงขึ้นมาได้
It's been three days since I've seen you, And I just can't forget, girl, gets worse. I
คันต่อมานะครับก็จะเป็น Honda Jazz นะครับ คันนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส สีขาว Platinum มุกนะครับ ราคาแบบไม่เพิ่มสีก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับตัวท็อปก็จะเป็นกระจังหน้าดำมีโลโก้ อาร์ เอส แบบนี้นะครับ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกด้านล่าง เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อัตราเร่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว สำหรับตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็น สิบห้า นิ้ว กระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ภายในเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ แต่มีการเดินด้ายเย็บสีส้มเพื่อช่วยในเรื่องของความเป็นสปอร์ตมากขึ้น จอเป็นทัชสกรีน มีกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ มีระบบ Cruise Control กับ Paddle Shift มาให้ สำหรับ Honda Jazz เนี่ยก็จะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ เบาะหลังสามารถปรับพับได้หลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ก็เวลาพับพนักพิงลงไปแล้วเนี่ยจะเรียบกับตัวพื้นห้องสัมภาระด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมาได้เหมือนกันสำหรับวางของที่มีทรงสูงนะ อย่างกระถางต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget.
คันต่อมาเป็น Honda crv นะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นแบบ เจ็ด ที่นั่งนะครับ มีระบบ Honda Sensing ให้ด้วย ตัวเครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบดีเซลนะครับ ระบบไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำสปอร์ตแบบนี้มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านล่าง ล้อแม็กก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ รุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะมีการตกแต่งลายไม้ด้านในแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะ มีปุ่มแผงควบคุมระบบ Honda Sensing ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ขวามือ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับปรับเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเมนู แล้วก็รับวางสายโทรศัพท์กรณีเชื่อมบลูทูธนะครับ ตัวจอก็เป็นทัชสกรีน ขนาดใหญ่แบบนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับ สามารถเชื่อม Apple CarPlay ได้ มีระบบนำทาง Navigator นะครับ พร้อม Wireless Charger ด้วย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมซันรูฟด้านบนแบบนี้ มี Memory Seat ให้สองตำแหน่งด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงหลังก็จะเป็นเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบ Hand Free ด้วยนะครับ สามารถใช้เท้าเนี่ยสอดไปใต้กันชนด้านหลังนะ ใช้เซ็นเซอร์เปิดปิดได้ด้วยเช่นกัน ก็จะเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ แต่ถ้าเกิดนั่งไม่กี่คนนะครับ เราสามารถพับพนักพิงตรงนี้ลงไปได้นะครับ เพื่อที่จะขนของเพิ่มมากขึ้นนะครับ พับได้สองฝั่งเลย สำหรับ crv ดีเซลตัวท็อปนี้นะครับ ก็จะมีข้อดีในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะเป็นเครื่องดีเซลแล้วก็เทอร์โบด้วยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นเบนซิน สองพันสี่ ก็จะประหยัดกว่าพอสมควร อ่ะต่อมาเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตนะครับ ก็คือ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นั่นเอง ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ด้านหน้าก็ตกแต่งเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ทั้งกระจังหน้าแล้วก็คิ้วไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ห้าก้านคู่สีดำ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ มีระบบ Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเมนู แล้วก็รับวางสายโทรศัพท์กรณีเชื่อมบลูทูธ ระบบไฟก็จะมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงเป็นทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ ตรงคอนโซลก็จะมีปุ่ม Econ Mode ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Auto Brake Hold ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับจะเป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
ต่อมาเป็น Honda บี อาร์ วี นะครับ สำหรับ บี อาร์ วี ก็จะมี สอง รุ่นนะครับ เป็น ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่ง คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น เจ็ด ที่นั่งนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท การตกแต่งด้านหน้ากระจังเป็นโครเมียมนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ลายแบบนี้เลย สำหรับใครที่ชอบรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วก็ออกแนวลุยๆหน่อยราคาไม่สูงมากนะครับ แนะนำคันนี้เลย บี อาร์ วี นะครับ การตกแต่งด้านในก็จะเป็นสีดำเบาะหนังแบบนี้ แล้วก็มีการแซมแซมสีแดงเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ตรงพวงมาลัยก็สามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปรับเมนูได้นะครับ จอเป็นทัชสกรีน มีกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ ด้านบนก็จะมีเป็นแร็คหลังคาแบบนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับขนของด้านบน เครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ อัตราเร่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า อ่ะต่อมาก็จะเป็น Honda เอช อาร์ วี รุ่น อาร์ เอส นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ อัตราเร่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า การตกแต่งดีไซน์ของรุ่น อาร์ เอส เนาะ ก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมรมดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบไฟเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันเลย มีไฟ Daytime Running Light ให้ในตัว แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้านล่าง ชายรอบคันของรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจกมองข้างด้วยเช่นกันเป็นสีดำเงา ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใบพัด ห้า แฉกแบบนี้นะครับ สีทูโทน เฉพาะตัวท็อปเท่านั้น กระจกข้างด้านซ้ายมือก็จะมี Honda Lane Watch นะครับ เป็นการแสดงภาพมุมอับสายตาด้านซ้ายมือเนี่ยไปแสดงในจอตรงกลาง ภายในจะเป็นสีแดงนะครับ ในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยถ้าเกิดรถภายนอกสีขาวสีดำสีแดงเนี่ยเราจะได้ข้างในเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็ให้ความเป็นสปอร์ตนะก็แล้วก็คล้ายๆกับรถยุโรปด้วยนะครับ มีความหรูความพรีเมียม แล้วก็มีซันรูฟด้านบนด้วย Honda เอช อาร์ วี เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ เบาะหลังเนี่ยก็สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบคล้ายๆกับ Honda Jazz นะครับ แต่ว่าจะมีขนาดบอดี้ที่ใหญ่กว่านั่งสบายกว่าขนสัมภาระได้เยอะกว่านะครับ รวมถึงออปชันอื่นๆเนี่ยก็เยอะกว่าด้วยถ้าจะพับเบาะก็ดึงตัวสลักตรงไหล่เบาะตัวนี้โยกไปได้เลยนะครับ ก็จะแยกพับเป็นสองฝั่งเดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะครับ เวลาพับไปแล้วเนี่ยก็จะเรียบกับตัวห้องสัมภาระด้านหลังเลยนะครับ ทำให้ขนของได้ปริมาณมากขึ้น แล้วก็ง่ายต่อการจัดเรียงพวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift เลยนะครับ แป้นเหยียบด้านล่างเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้อ่าด้านขวาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control แล้วก็มีปรับเมนูตรงมาตรวัดตรงพวงมาลัยด้วยนะครับ ตัวจอเนี่ยก็จะเป็นทัชสกรีน มีกล้องมองหลังให้นะครับ เชื่อม Bluetooth ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ คอนโซลตรงกลางก็จะมีปุ่มออปชันสองอย่างนะครับ เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้เบรกโฮ
About you, I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over Me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know.
โอเคครับ และนี่ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับรถยนต์ Honda ที่มาจัดแสดงในบูธ Motor Expo สองพันยี่สิบ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจองข้อเสนอในงานนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาจองในงานนะครับ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดติดงานหรือว่ากลัวรถติดอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะจองผ่านช่องทางออนไลน์ง่าย ๆ เลยนะครับ ได้ข้อเสนอเดียวกับในงานเช่นกันผ่านทาง Facebook Fanpage chap honda นะครับ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันทิ้งท้ายนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง Motor Expo ปลายปีและช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่โปรโมชั่นดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะออกรถเดือนนี้เดือนหน้าอีก สอง เดือน สาม เดือนอะไรแบบนี้นะครับ สามารถที่จะจองข้อเสนอในงานช่วงนี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วไว้พบกับผม chap honda ได้ใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Gotta, oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.